ท่านประธานที่เคารพครับสุรชาติ เทียนทองเพื่อไทยกรุงเทพมหานครครับ ท่านประธานครับก่อนที่ผมจะพูดถึงกรณีของน้องทั้งสองคนนะครับผมอยากจะ ขอ ได้บอกกล่าว ถึง ความคิดนะครับและอุดมการณ์ทางการเมืองของผมสักเล็กน้อยนะครับท่านประธานครับ นิยามทางการเมืองนะครับของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับสำหรับตัวผมเนี่ย นิยามคำว่าการเมืองนะครับคือการสร้างสมดุล ให้กับสังคมครับ การเมืองของผมไม่ใช่การเมือง ที่จะเอาความคิดของตัวเอง ไปทำลายล้างความคิดของ อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นะครับและผมไม่เคยเห็นด้วยนะครับกับการเมือง สุดโต่งไม่ว่าจะฟากฝั่งใดครับ การเมืองที่สมดุลนั้น จะต้องเป็นการเมืองที่ เราเชื่อในอุดมการณ์ยึดถือหลักคิด ของเรา และเราต้องไม่ปฏิเสธการมีตัวตน ของขั้วฝั่งตรงข้าม และการอยู่ร่วมกัน ถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ท่านประธานครับ การต่อสู้ทางความคิดทางการเมือง แปดสิบกว่าปีของประชาธิปไตยไทยนะครับมีมาอย่างตลอดเวลาครับ อาจจะเริ่มที่ยุคของท่านประธานนะครับ หกสิบปีที่แล้ว นะครับ มีการต่อสู้ทางความคิดทางการเมือง มี ผู้คน เสียชีวิต บ้างเสียอิสรภาพ บ้างก็ต้อง ลี้ภัยทางการเมืองเข้าป่าผมและ บุคคลเหล่านั้นครับหลายคนนะครับได้สูญเสียชีวิตบางคนสูญเสียอิสรภาพ และบางคนก็ได้กลับมาเป็นผู้นำทางความคิดและผมเชื่อ ผมเข้าใจว่าท่านประธานก็เป็น หนึ่งคนในนั้นครับ การต่อสู้ทางการเมืองนั้น มีมาโดยตลอดเวลาครับและเราอยู่ในยุค แปดสิบกว่าปีของประชาธิปไตยไทยนะครับล้มลุกคลุกคลาน ถ้าเทียบกันกับหลายร้อยปีของชาติตะวันตกครับก็ไม่แปลกครับมันเป็นยุคที่ เรียกว่าประชาธิปไตย กำลังเข้าสู่การพัฒนาครับเพราะฉะนั้นความขัดแย้งทางความคิด ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ ในท่ามกลางความขัดแย้งทางความคิดครับท่านประธาน การใช้อำนาจ ของผู้มีอำนาจในแต่ละยุค มันสะท้อนให้เห็นครับว่า มีส่งผลกระทบ ต่อผู้คนมากมาย แต่ละยุคสู่ยุคนะครับ แม้กระทั่งในยุคผมเอง ประมาณสักเกือบยี่สิบปีที่ผมเข้ามาสู่การเมืองครับ ทั้งตัวผมเอง ทั้งบุคคลรอบข้างที่เป็นพี่น้องประชาชน ทั้งพี่น้องที่เป็นนักการเมืองเองก็ดีครับ บางคนสูญเสียอิสรภาพ บางคนต้องสูญเสียชีวิตนะครับ จนมาถึงยุคน้องๆยุคนี้ครับ เราเห็นภาพที่เด็กใส่ชุดนักเรียนถูกสลายการชุมนุมนะครับ ถูกฉีดน้ำ ถูกฉีดสี สารเคมี มันสะเทือนใจครับท่านประธานครับ ท่ามกลางความขัดแย้งทางความคิดทางการเมือง และการใช้อำนาจที่ไม่เป็นธรรม มีองค์กรองค์กรหนึ่งครับ ที่สามารถรักษาสมดุลของสังคมนี้ไว้ได้ ก็คือองค์กรตุลาการครับ องค์กรตุลาการนั้นเป็นหนึ่งในสามอำนาจสูงสุดนะครับ และเป็นที่พึ่งสุดท้ายครับ ท่ามกลางความขัดแย้งทางความคิด ที่จะรักษาสมดุลของสังคมนี้ไว้ได้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับท่านประธาน สิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องทั้งสอง น้องทั้งสอง เป็นผู้ถอนประกันตนเอง เขาถอนประกันตนเอง เพราะเขารู้สึกว่าการที่เขาถึงแม้ว่าเขาจะได้อิสรภาพ ไม่ต้องอยู่ในคุกอยู่ในตาราง แต่เหมือนที่ท่านผู้นำฝ่ายค้านได้พูดเมื่อเช้านี่แหละครับ ได้รับอิสรภาพแต่เพียงร่างกายนะครับ แต่ทางจิตใจก็ยังถือว่าไม่ได้รับอิสรภาพในทางความเป็นมนุษย์อยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นนะครับท่านประธานสุดท้ายนี้ผมอยากจะพูดอย่างนี้ครับ วันนี้ทางการแพทย์นะครับกำลังถกเถียงกันอยู่ว่าในเมื่อน้องสองคนมีเจตนารมณ์ชัดเจนว่าจะไม่ขอรับการรักษาใดๆ ทางการแพทย์มีการถกเถียงกันครับว่าแพทย์ควรจะทำอย่างไร ถ้าน้องทั้งสองคนต้องเข้าสู่สภาวะวิกฤตจริงๆ แต่อย่างไรก็ดีครับ การรักษาชีวิตของน้องทั้งสองไว้ มันไม่ใช่เพียงการแพทย์ครับ การรักษาชีวิตของน้องทั้งสองไว้ แล้วก็รักษาสมดุลของสังคมนี้ไว้ครับ คือการใช้หลักความยุติธรรม คืนความเป็นมนุษย์ให้กับเขา และคืนความสมดุลให้กับสังคมไทยครับ เพื่อเราจะสามารถต่อสู้ทางความคิด และสามารถอยู่ร่วมกันได้ต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ